พวกชิทอรี่มาแล้ว ไม่มีอะไรพลิกผัน ข้าต้องกลัวอะไร
ครอบครัว
สวัสดีครับ ผมหลอดน้ำส้มคั้น ผู้คั้นความอร่อยของมีม ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงมีม Nothing Stronger Than Family Power มีมพลังของครอบครัว เป็นมีมที่สดใหม่ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2021 โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากเพจ Facebook Geek Culture ได้อัปโหลดภาพของอนาคินที่กำลังบินยานอยู่ และมีคนทักซึ่งนั่นคือ dom หรือชื่อเต็มคือโดมินิก ทอเรโตที่รับบทโดยวินดีเซล dom ก็ได้ทักอนาคินว่า นายคงรับมือคนเดียวไม่ได้หรอก อนาคินก็ตอบกลับไปว่า นั่นบ้าอะไรน่ะ นายมาอยู่ในอวกาศได้ไง dom ก็เลยตอบกลับไปว่าตรรกะนั้นน่ะ ไม่จำเป็นหรอก ถ้าเรามีพลังของครอบครัว ซึ่งมีมนี้ก็ถูกโพสต์ครั้งแรกในวันที่ 28 มิถุนายน ปี 2021 เป็นการ crossover ของเรื่อง Star Wars และ Fast and Furious ที่ลงตัวมาก รวมไปถึงในวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2021 ทางเพจก็ได้ปล่อยอีกมีมหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังหมาหมู่ เอ้ย ไม่ใช่ พลังของครอบครัว และในวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2021 ทางเพจ My Marvel ได้อัปโหลดภาพมีมที่คล้ายกัน โดยในวันเดียวกันนั้น เพจ Resident Evil Lore Indonesia ก็ได้อัปโหลดภาพของ dom ที่เข้าไปบวกกับเนเมซิส ซึ่งก็รู้ว่าเนเมซิสนั้นแข็งแกร่ง แต่ dom ก็เชื่อใจในพลังของครอบครัว รวมไปถึงยังมีมีมอีกมากมายในเวลาต่อมา ซึ่งนี่ก็คือส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมีมที่น่าสนใจ ทั้งนี้ผมหลอดน้ำส้มคั้น ขอขอบคุณครอบครัวทุกคนที่เข้ามารับชมมีมแก้วนี้ สวัสดีครับ